สวัสดีครับคุณป้าครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เอฟ ซี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MRON บ่าวเหนือเที่ยวชิมครับ วันนี้เป็นวันพิเศษวันหยุดนะครับทีมงานเราได้ตะเวนมาพื้นที่ตำบลบ้านสางนะฮะมาเจอร้านรุ่งเรืองข้าวขาหมูนะฮะโอ้โหน่าสนใจมากครับ เอฟ ซี ก็เลยอยากจะ ทำคลิป สั้นๆนะไปฝาก เอฟ ซี ว่า ร้านรุ่งเรืองข้าวขาหมูมีรสชาติอร่อยเด็ดแค่ไหนนะครับคุณป้าครับ
อ๋อค่ะ
ข้าวขาหมูที่ของของร้านเราเนี่ยเปิดมาได้กี่ปีแล้วฮะ
พูดถึงที่นี่นี่ได้ปีกว่านะพ่อเนาะเก็บสองปี
ครับเกือบเกือบสองปี
เก็บสองปีค่ะ
เกือบสองปีพูดถึงมาเปิดที่นี่นะฮะแต่ก่อนนี่เปิดอยู่ที่ไหนมาก่อนฮะ
ค่ะค่ะ อยู่เปิดที่กรุงเทพกับเชียงใหม่
อ๋อแต่ก่อนอยู่กรุงเทพกรุงเทพกี่ปีฮะ
กรุงเทพนี่กี่ปีพ่อ
ประมาณสามสี่ปี
สามสี่ปี
สามสี่ปี
แต่เชียงใหม่นี่สิบกว่าปี
เชียงใหม่นี่สิบกว่าปีกรุงเทพนี่กรุงเทพนี่เปิดอยู่ย่านไหนฮะ
แถว แถว
สมัยก่อน
อยู่ตรงแยกเอกมัยครับ
เพชรบุรีตัดใหม่
อ๋อแยกเอกมัยเพชรบุรีตัดใหม่ใช่ไหมฮะอยู่เรื่อง
เอกมัย ค่ะ
แล้วได้สูตรได้สูตรมาจากไหนยังไงครับ
ของคุณพ่อค่ะพ่อเขาเป็นจีน
ของ อ๋อเป็นสูตรเป็นสูตรจีนเหรอฮะ
ค่ะ
อ๋อเป็นสูตรของคนจีนกินแต้จิ๋วใช่ไหมฮะแล้วคุณคุณลุงก็สืบต่อ
จีนแต้จิ๋ว สืบต่อ
อ่าคุณลุงครับ
ครับผม
พูดถึงว่าสมัยก่อนคุณพ่อก็ทำข้าวขาหมูนี่นะฮะ
ครับคำ
ขาย
ข้าวขาหมูก๋วยเตี๋ยวเป็ดอะไรพวกนี้
พะโล้เป็ดก๋วยเตี๋ยวเป็ดพะโล้
อ๋อเป็นเป็นสูตรของคนจีนเลย
เขามาจากเมืองจีนนะครับ
มาจากเมืองจีน
ครับ
อืม ก็มา
แต่แต่แม่เป็นคนไทย
เอาแม่เป็นคนไทยอ๋อครับครับแล้วทุกวันนี้ก็ยังอยู่ที่กรุงเทพอยู่
ครับ
คุณพ่อคุณแม่
คุณพ่อเสียแม่แหละเสียแหละเสีย
เสียไปหมดแล้วครับ
อ๋อเสียไปหมดแล้วใช่ไหมฮะ
ตั้งแต่ ค่ะ
แล้วไปเจอคุณป้าได้ยังไงที่กรุงเทพ
ก็
กรุงเทพ <laughs> ทำงานนะเนาะเป็นแม่ครัวอยู่ที่มหาลัยศิลปากร
ไปทำงาน อ๋อสมัยก่อนนะฮะอ๋
ค่ะ
ครับผม
อ
เป็นมหาลัยศิลปากร
ไปไปเป็นแม่ครัวอยู่ที่นั่นใช่ไหมฮะก็ก็ได้เจอกับคุณลุงแต่งงาน
เป็นแม่ครัว ค่ะ ค่ะ
นะฮะแล้วมีลูกกี่คนแล้วนี่คุณป้า
สาม
ลูกสามคนเรียนจบหมดแล้ว
เรียนจบหมดแล้วค่ะ
อันนี้คือกลับมาที่บ้านเรา
นี่กลับมาดูคุณยายค่ะ
เดี๋ยว เรียนจบ
มาดูคุณ
เรียนจบสองคน
จบจบปริญญาไปสองคนอีกคนหนึ่งกำลังอยู่ปีสามมชอยู่
อยู่มช
อ๋อก็คือทำธุรกิจข้าวขาหมู
ตรงนี้ค้าขายในของนี่แหละเลี้ยงลูก
นะฮะอืมเยี่ยมมากเลยเยี่ยมมากเลย
ค่ะ
ก็จะมี ข้าวมันไก่ก๋วยเตี๋ยวก็มี
อืมโอเค
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อก๋วยเตี๋ยวหมู
ครับพูดถึงร้านรุ่งเรืองเนี่ย ที่มาเบอร์หนึ่งก็คือ signature เลยก็คือเป็นข้าวขาหมู
จะเป็นข้าวขาหมู
ครับผม
แล้วก็มาข้าวมันไก่
ข้าวมันไก่แล้วก็
ครับ
นะ
ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นเนื้อเปื่อยส่วนมากจะเน้นไปทางก๋วยเตี๋ยวลูก
อืม
จะเป็นก๋วยเตี๋ยว
ชิ้นเนื้อเปื่อย
ครับ
ทางภาคกลางนะครับ
อ๋อ
เป็นของภาคกลางไม่ได้ฝั่งเหนือของเป็นของ
รส รสชาติจะออกของภาคกลาง
อ่าทางแบบคนจีนเลยตรง
อ๋อเป็นสูตรของจีนโดยตรงเลยใช่ไหมฮะนี่คือเป็นการถ่ายทอดมาจาก
ค่ะ จากคุณมัน
บรรพบุรุษจากคุณพ่อคุณแม่ใช่ไหมฮะนี่คือความ ความอร่อยที่การันตีได้ว่าข้าวขาหมูร้านนี้อร่อยชัวร์นะฮะข้าวมันไก่ชัวร์
ค่ะ ร้าน ค่ะ ค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้น เอฟ ซี ครับวันนี้ ทีมงานช่อง MRON บ่าวเหนือเที่ยวชิม จะมาพิสูจน์ดูว่าข้าวขาหมูและข้าวมันไก่และก๋วยเตี๋ยวได้ก๋วยเตี๋ยวเนื้อใช่ไหม
ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นเนื้อเปื่อย
โอ้โห
ก๋วยเตี๋ยวหมูก็มี
ก๋วยเตี๋ยวหมู
ขอขอ ขอสามเมนูกันแล้วกันครับวันนี้นะโอเคอ่ะคุณป้าเชิญเลยครับทำหน่อยนะฮะขอสามเมนูครับ
ค่ะ เอาใส่จานหนึ่งเอาใส่แบบอืมทานที่นี่
เอาใส่นี่ทานที่นี่เลยฮะ ทานสดๆเลย นะครับ นี่ก็คือ อ่าด้วยความชำนาญนะอยู่กับ การเปิดร้านข้าวขาหมูข้าวมันไก่นะฮะ ใช้เวลาตุ๋นนานไหมคุณป้าเนี่ย
ไอ้มันเป็นไส้ตุ๋นเตาถ่านแล้วก็ทั้งคืนหนึ่ง
ใช้เตาถ่านก่อนโอ้
เพราะว่าเราจะไม่หนุนตุ๋นแก๊สจะจะใช้ถ่านโดยตรงเลยมันจะนุ่ม
ครับ จะนุ่มกว่าใช่ไหม
นุ่มแล้วมันชุ่มฉ่ำเข้าไปข้างใน
อ๋อนี่คือเป็นเป็น
สูตรลับของเขาเป็นแบบสูตรของเขา
อื ม ใช้แก๊สนี่ไม่ผ่าน
แก๊สนี้มันมันจะไม่อร่อย
มันไม่อร่อย
มันไม่นุ่มเข้าซับเข้าไปถึงข้างในในเนื้อหมูนี่เห็นไหม
อ๋ออ๋อเหรอฮะ ฮ่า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 
นี่จะนุ่ม
อืม
นุ่ม
ฮ่าฮ่าฮ่า อืม นี่แหละครับ เอฟ ซี ความเคล็ดลับนะฮะเคล็ดลับของความอร่อยนะครับ ของข้าวขาหมูก็คือ
แล้ว ขาหมูนี่จะไม่ไม่ดำ สูตรของคนจีนเขาจะไม่ค้ำไม่ดำ
ที่มันดำมันคล้ำเพราะเพราะอะไรฮะ
เพราะ เขาจะใช้น้ำตาลมั้งน้ำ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 ซีอิ๊วดำอ่ะ
ซีอิ๊วดำอันนี้เราไม่ใช้
ไม่ได้ใช้อันนี้จะไม่มีผงชูรส
อืม
จะไม่มีผงชูรสจะไม่มีคนอร์
จะไม่มีรสดีหรือคนออะไรนู่นนี่นะไม่ใช้
ไม่มี ไม่ได้ใช้แต่ผงชูรสเนี่ยอันนี้จะไม่ใส่เลยสักนิดหนึ่งแต่ว่าก๋วยเตี๋ยวนี่จะนิดหน่อย
อ๋อ อืมอืม นิดหน่อย
เพราะคนเหนือเขาจะทานเขาบอกว่าไม่มีผงชูรสไม่มีแต่ว่า
อ๋อ
ขาหมูนี่จะไม่มีเลย
ข้าวมันไก่ก็เหมือนกัน
ข้าวมันไก่ก็เหมือนกันจะไม่มี
แล้วข้าวมันข้าวมันไก่เนี่ยใช้
น้ำจิ้มนี้น้ำจิ้มนี้จะเป็นสูตรของคนจีนโดยตรง
อืมนะครับ อ่ะขอดูข้าวมันไก่คราวนี้
ใส่ไหมคะ
หวง
อ๋อ แล้วเวลาต้มไก่นี่ก็ใช้เตาถ่านไหมหรือว่าอะไร
ต้องออกไปทาง ใช้ ใช้แก๊สค่ะแต่แต่มันมี
อ๋อไก่นี่ใช้แก๊ส โอเคครับ เอฟ ซี ต้องขออนุญาตอ่า
ข้าวมันไก่
ยืนดู คุณขอดูเอ่อไก่นะฮะอ๋อไก่เป็นชิ้นๆแบบนี้ใช่ไหมฮะ
ค่ะเพราะว่าทางนี้มันจะหายาก
อืมนึกว่าไม่ได้ไม่ใช้ไก่เป็นตัว
มัน มันมัน
แต่
ตัว
มันหายากมันไม่เหมือนเชียงใหม่นะคะ
อืม
ถ้าเป็นเชียงใหม่กรุงเทพนี่จะใช้ไก่ตอน
ทางนี้ ไก่ตอน
ไก่ตอนใช่ไหมฮะอันนี้
ทางนี้มันจะหายากมันบ้านนอกอะเนาะ
อ๋อครับครับ
ออกพื้นที่
อือฮึ
แต่แต่ไก่นี่จะแต่ไก่นี่จะนุ่มเพราะ
แต่นุ่ม
นุ่ม
เราก็จะมีสูตรของมัน
อ๋อครับมีเคล็ดลับเนาะ
ครับผม
<laughs> แล้ว จริงๆอ่ะไก่ตรงนี้เนี่ยใช้ส่วนไหนหน้าอกเหรอ
หน้าอกมันค่ะ
หน้าอกอย่างเดียว
ค่ะเพราะทางนี้มันจะหามันไม่ค่อยพัสดุดิบมันหายาก
อืม
วัสดุดิบมันไม่เหมือนในทางแบบทาง
ครับ
อย่างเชียงใหม่อย่างเชียงใหม่กรุงเทพนี่ไก่มันจะวันต่อวันนะ
อยู่ทางเชียงใหม่ มันจะหาง่าย
ฮ่าฮ่าฮ่าอ๋อคือวัตถุดิบจะหาง่ายกว่า
ครับ
ค่ะทางนี้จะหายาก
ฮ่าฮะ อันนี้ก็จะเป็นข้อจำกัดนะฮะ
ค่ะ
แล้วไอ้น้ำจิ้มข้าวมันไก่จิ้มข้าวขาหมูนี่ก็
มันใช้เต้าเจี้ยวอย่างดีเลยค่ะ
แบบ อืม
อาหารจะอร่อย
ขึ้นอยู่กับเต้า
จะใช้แบบภาคกลางเลย
ขึ้นอยู่กับเต้าเจี้ยวเหรอฮะ
ขึ้นขึ้นอยู่กับเต้าเจี้ยวค่ะ
ครับผม
อ๋อ โอ้เป็นรายละเอียดนะฮะ เอฟ ซี ครับ
มันจะใช้แบบเต้าเจี้ยว
อ่าน้ำซุปนี่ที่นี่เป็นสูตร
พ่อผักชีหน่อยพ่อ
เป็นสูตรลับเฉพาะหรือเปล่าใช้อะไรนะฮะทำ
อะไรคะ
น้ำน้ำซุปน้ำซุปที่
น้ำซุปนี่มันจะใช้แต่ โครงไก่อย่างเดียว
โครงไก่
เราจะไม่มีคนอ
อ๋อ
เราจะเป็นพริกไทยอย่างเดียวเราจะไม่
พริกไทย
ไม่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 มีผงชูรส
อืมพริกไทยดำหรือพริกไทยอะไร
พริกไทยขาวเนี่ยค่ะ
พริกไทยขาวนี่นะฮะ
โขลกกับกระเทียมแล้วก็ผักชี
อ๋อ ค่ะฮะฮะฮะ
นั่นไม่มีอะไรมาก
อืมอ้าวต่อไปก๋วยเตี๋ยว
เดี๋ยวนะคะ
ครับ อ่า นี่ฮะ เอฟ ซี เป็นนะนี่คือน้ำซุปนะ
ครับผม
ค่ะ
อ่า ที่ใช้แตงกวาเพราะ
มันมันจะหวาน
มัน
มันจะ
แต่
มันจะหวาน
หวาน
แต่ถ้าอยู่ที่เชียงใหม่นี่จะใช้อยู่สามอย่างมันจะมีแตงกวาหรือบางครั้งก็ฟัก
ผักทอง
อ๋ออ๋อครับ
บางบางครั้งก็เป็นไอ้เนาะหัวไชเท้า
ไอ้ ไอ้ หัวไชเท้าแต่ทางนี้มันหายาก
อืม
ทางนี้มันหายากนะฮะ
<laughs> เป็นข้อจำกัด
ยาก
ครับผม
อันนี้จะเป็นก๋วยเตี๋ยวเลยเหรอคะ
อ่าเอาก๋วยเตี๋ยวที่ว่านี่แหละเนื้ออะไรนะก๋วยเตี๋ยวเนื้อลูกชิ้น
ค่ะลูกชิ้นเนื้อเปื่อย
ลูกชิ้นเนื้อเปื่อยนะฮะ
คิดได้เปื่อย
ปอเนื้อเปื่อยออกมา
เป็นร้านเล็กๆนะฮะอยู่ที่บ้านงิ้วนะฮะตำบลบ้านสางอำเภอเมืองพะเยาครับ เอฟ ซี ครับถ้าได้ผ่านมาทางนี้นะฮะไม่แอววัดอนารโยหรือดอยบุษราคำนะฮะถ้าได้ผ่านมาแวะได้เลยครับ
อ่า ค่ะ
อ่าร้านรุ่งเรืองข้าวขาหมูนะฮะ อยู่ติดถนนเลยทีเดียวนะครับ แล้วน้ำน้ำก๋วยเตี๋ยวนี่มีสูตรมีสูตรอะไรเด็ดอีกไหมฮะ
มันจะเป็นเครื่องตุ๋นยาจีนแต่
ของตุ๋นยาจีนค่ะ
อ๋อตุ๋นยาจีน
จะ ครับจะส่งมาจากเชียงใหม่นะ
อืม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 
แต่ เราจะไม่ไม่ค่อยเน้นผงชูรสส่วนมากจะเน้นเป็นดูดูข้อครับ
กระดูกข้อ
ดูข้อหมู
ครับ ก๋วยเตี๋ยวหมูก็เหมือนกันจะดูข้อเขาจะไม่เน้นคนอผงชูรสนะครับ
อืมนี่
เพราะว่าอยู่ที่นู่นจะขายใกล้โรงพยาบาลเชียงใหม่ไอ
อ่าอ่าอ่าโรงพยาบาลสวนดอก
โรงพยาบาลสวนดอก
ครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับส่วนมากจะพวกสาธารณสุขเขาจะมาตรวจบ่อย
ลูกค้า
อ่าทางนู้น
<laughs> ว่ากลุ่มลูกค้าของเราก็จะไอ้นี่ใช่ไหมฮะ
นะ
ค่ะจะเป็นพวกอาจารย์หมอพวกอาจารย์มหาลัยมช
อ่า นี่คือความโชคดีนะฮะ เอฟ ซี ครับอ่าถ้าเราไปเจอร้านที่
แต่พอดี
อ่าใส่ใจในเรื่องของอ่าคุณภาพนะฮะคุณภาพของ
คุณภาพ มีอาจารย์ที่เกษตรพะเยานี่ก็มอพะเยาเขาก็ขับรถมาทานนี่
อือฮึ
ก็ศาลากลางก็มาครับ
ครับอืมกลุ่มลูกค้านะฮะเห็นว่ามีแบบส่งถึงบ้านด้วยใช่ไหม
ส่งส่งถึงบ้านด้วย
ตามบ้าน
<laughs>
เพราะว่าบางทีผู้สูงอายุเนาะเป็นเป็นถุง
อ่า
กล่องสองกล่องเนี่ยไปไล่ส่งให้หมดเลยเพราะไม่ได้คิดค่าส่ง
ครับ อ่านี่เป็นบริการพิเศษนะฮะ
ครับผม
ที่ทางคุณลุงและคุณป้าได้บริการลูกค้านะครับ
เอา
อ่าเอาขึ้นขึ้นโต๊ะเลยเลยครับ
ขึ้นโต๊ะ
แม่อ้อมมากับเราตัวตัวแม่อ้อมมา
นี่มันเป็นนะนี่ ปิดฝาเดี๋ยวกัน
ออกมา
เรียบร้อยครับ เอฟ ซี นะฮะ สามอย่างนะฮะที่ ทีมช่อง MRON บ่าวเหนือเที่ยวชิมเราได้สั่งนะฮะก็คือข้าวขาหมูนะครับหนึ่งจานนะครับ โอ้โหสีสันนะฮะ แล้วก็มีข้าวมันไก่ครับ เอฟ ซี ครับ และก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นเนื้อเปื่อยนะฮะถือว่าเป็น เมนูเด็ดของร้านรุ่งเรืองนะครับเป็นเมนูเด็ดของร้านรุ่งเรืองนะฮะ ขออนุญาตชิม ชิมแล้วก็ทานไปด้วยกันนะฮะ โอ้โหน้ำลายสอให้ เอฟ ซี ท่านใดที่ยังไม่ได้ ทานมื้อเช้านะฮะก็มา ทานด้วยกันได้เลยนะครับไปพร้อมๆกันครับ เอฟ ซี ครับ อืม เนื้อหมูนี่เปื่อยนะครับเปื่อยนุ่มแบบละลายได้เลยนะฮะ เอฟ ซี นะครับถือว่าเป็นความพิเศษนะฮะที่คุณป้าได้บอกถึงเมื่อสักครู่นี้ก็คือเรื่องของการใช้ถ่านนะฮะในการตุ๋นนะนะฮะความฉ่ำนะฮะความฉ่ำนะฮะ ประเภทแบบ เปื่อยนุ่มนะฮะเปื่อยนุ่มนะฮะนี่คือความพิเศษของข้าวขาหมูที่นี่นะครับ เยี่ยมมากเยี่ยมมาก นี่เป็นความอร่อยนะฮะความอร่อยของข้าวขาหมู <coughs> ส่วนข้าวมันไก่และก๋วยเตี๋ยวเนี่ย <coughs> เดี๋ยวทีมงานจะเป็นคน ดูแลนะฮะ โอ้โห ช่อง MRON บ่าวเหนือเที่ยวชิมนะครับขอการันตีว่า ข้าวขาหมูนะฮะข้าวมันไก่ก๋วยเตี๋ยวนะฮะ รสชาติสุดยอดแน่นอนนะฮะอร่อยนะฮะที่สำคัญก็คือที่นี่ไม่เน้นในเรื่องของผงชูรสนะฮะหรือรสดีอะไรต่างๆเหล่านั้นนะฮะ จะไม่ได้ใช้เลยนะฮะนี่คือความพิเศษนะฮะ <coughs> ซึ่งจะมีผลดีต่อสุขภาพของ อ่า ของลูกค้านั่นเองครับ เอฟ ซี นะฮะเพราะฉะนั้นอย่าลืมครับมื้อกลางวันวันนี้ก็ให้ เอฟ ซี ทุกๆท่านทุกๆคนมีความอร่อยกับมื้อกลางวันกันแล้วกันหรือมื้อเช้ามื้อกลางวันรวบไปด้วยกันเลยก็ได้นะครับ โชคดีมีความสุขครับ เอฟ ซี ขอไปกับความอร่อยสำหรับข้าวขาหมูข้าวมันไก่ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อลูกชิ้นเนื้อเปื่อยนะฮะของร้านรุ่งเรืองนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ